สิบ อันดับเทรนด์การตลาดแฟรนไชส์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบ TikTok เป็นเครื่องมือในการทำการตลาดที่มาแรงในโลกออนไลน์ ตามมาด้วย Zoom ที่ได้รับความนิยมจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เทรนด์การตลาดแฟรนไชส์ไหนมาแรง เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter มีข้อมูลมานำเสนอให้ทราบ หนึ่ง วิดีโอ ภายในปี สองพันยี่สิบสอง วิดีโอจะมีสัดส่วนมากกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการใช้งานอินเทอร์เน็ตของผู้บริโภคทั้งหมด ซึ่งสูงกว่าปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สิบห้า เท่า วิดีโอสั้นๆ เป็นวิธีการบอกในสิ่งที่ผู้บริโภคอยากรู้อย่างชัดเจน โดยไม่ต้องค้นหาใน Google เนื้อหาวิดีโอยอดนิยมได้แก่ บทสัมภาษณ์ วิดีโอบล็อก บทแนะนำ การสาธิตเรื่องราวความสำเร็จ และสตรีมมิ่งแบบสด สอง Social Commerce การค้าขายหรือช้อปปิ้งบนช่องทางโซเชียลมีเดียมีวิธีใหม่ที่บริษัทต่างๆ ขายสินค้าให้กับผู้บริโภคโดยตรง แพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Instagram Facebook TikTok Pinterest และอื่นๆ โดยผู้บริโภค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชื่นชอบการช้อปปิ้งผ่าน Instagram เพื่อค้นหาผลิตภัณฑ์ ดังนั้นการนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณบนโซเชียลจะได้รับความนิยมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาม แชทบอท วัตถุประสงค์ของแชทบอทคือการสนับสนุนและปรับขนาดทีมธุรกิจในความสัมพันธ์กับลูกค้า การทำเช่นนี้ช่วยให้ธุรกิจประหยัดเงินได้มาก ซึ่งเป็นสาเหตุที่เจ้าของธุรกิจจำนวนมากใช้เทคโนโลยีนี้ และด้วยความจริงที่บอกว่าบอทเหล่านี้สามารถอยู่ในแอปพลิเคชันพวกนี้เช่น Facebook Messenger Slack Telegram เอส เอ็ม เอส ไลน์ หรือบนเว็บไซต์ของคุณเอง ทำให้คุณมีศักยภาพในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น สี่ Conversational Marketing ในช่วงเวลาที่การค้าขายออนไลน์กำลังเติบโต การตลาดแบบ Conversational Marketing ก็กำลังเป็นเทรนด์การตลาดหนึ่งที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะในขณะที่ Word of Mouth เป็นกลยุทธ์การตลาดการบอกต่อของลูกค้า แต่ Conversational Marketing เป็นการสื่อสารระหว่างธุรกิจกับลูกค้าโดยตรง เป็นช่องทางการพูดคุยที่นอกจากจะช่วยเพิ่มโอกาสสร้างยอดขายให้แล้ว ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้าหรือผู้ซื้อให้มากขึ้น ห้า Augmented Reality Shopping หรือ เอ อาร์ การระบาดโควิด สิบเก้า หลายๆ คนคงเห็นว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ เริ่มมีการถูกปรับใช้เข้ากับธุรกิจที่แพร่หลายมากขึ้น เนื่องจากปัจจัยหลายอย่าง ทั้งพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป และการรณรงค์ให้เป็นไปตามหลัก Social Distancing หนึ่งในเทคโนโลยีที่มีความโดดเด่นมาก ด้วยคุณสมบัติที่สามารถลดการสัมผัสและประหยัดเวลาได้ นั่นคือ เอ อาร์ หรือที่ไทยเราคุ้นเคยกันว่ามันคือเทคโนโลยีการจำลองภาพเสมือนจริงแบบ สาม มิติผ่านกล้องมือถือ การใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ เริ่มถูกใช้มากขึ้นในบรรดาธุรกิจประเภทขายสินค้า ซึ่งช่วยให้ลูกค้าสามารถดูหน้าตา หรือดูสินค้าว่ามีรายละเอียดอย่างไร โดยไม่ต้องไปถึงสถานที่จริง ซึ่งนับว่ามีคุณสมบัติเหมาะกับช่วงเวลาโควิด สิบเก้า แบบนี้ หก Voice Search Voice Search เทรนด์การค้นหาที่สำคัญสำหรับการทำ เอส อี โอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากการทำธุรกิจผ่านทางสมาร์ทโฟน ได้เริ่มกลายเป็นเรื่องปกติของคนในปัจจุบันไปแล้ว ตัวผลักดันสำคัญตัวหนึ่งที่ช่วยให้ธุรกิจในโลกออนไลน์ของเราก้าวเข้าไปอย่างรวดเร็ว นั่นคือ Voice Search คือการค้นหาและสั่งงานโดยใช้เสียงนั่นเองงานวิจัยของหลายสถาบันเห็นตรงกันว่า อัตราการใช้ Voice Search เพื่อค้นหาสินค้า บริการ และข้อมูลนั้นได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเจ็ด และยังคงมีอัตราการเติบโตของการใช้งาน Voice Search ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจ็ด Consumer Loyalty with Purpose การตอบสนองความต้องการและการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่อง เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกดีกับแบรนด์ และนำไปสู่ความภักดีต่อตราสินค้าได้ในที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลดีต่อธุรกิจเป็นอย่างมาก เพราะลูกค้าจะมีความคิดและทัศนคติที่ดีต่อแบรนด์ มีความยินดีที่จะพูดคุยเกี่ยวกับแบรนด์ที่ชอบหรือพอใจ รวมถึงการออกตัวปกป้องแบรนด์ที่เขารักเมื่อมีข่าวเสียหายหรือข่าวไม่ดี และมีการโจมตีแบรนด์นั้นๆเกิดขึ้นอีกด้วยแปด Delivering Hope สีช่วยให้เราหายจากผลกระทบของโรคระบาดทั่วโลกได้อย่างไร สีนั้นมีบทบาทอย่างมากในการยกระดับประเทศในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ โดยแฟรงคลิน ดี โรสเวลล์ใช้สแตมป์ในโทนสีพาสเทล สีชมพู สีเขียว สีฟ้า และสีม่วง เพื่อสื่อสารกับชาวอเมริกันด้วยข้อความแห่งความหวัง การมองโลกในแง่ดี และความเข้มแข็งของรัฐบาลกลาง สิ่งนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับช่างฝีมือ นักออกแบบ ได้ออกแบบตกแต่งภายในสีรถ และจะเป็นแฟชั่นอีกสองทศวรรษข้างหน้า เก้า Optical Illusion Design การเห็นภาพลวงตาที่มองเห็นผิดไปจากสภาพความเป็นจริง ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ เพราะศิลปะไม่จำเป็นต้องอยู่เพียงในกระดาษหรือผืนผ้าใบ ไอเดียใหม่ๆจากศิลปินจึงเกิดขึ้นมากมายไม่หยุดหย่อน วันนี้เราขอเสนอบทความเกี่ยวกับการใช้เทคนิคความเชี่ยวชาญในการเนรมิตภาพลงบนพื้นผิวเรียบ และสถาปัตยกรรมต่างๆ ให้กลายเป็นภาพสามมิติหรือภาพลวงตาที่ให้ความรู้สึกเหมือนจริง และเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่ดูแล้วรับรองว่าต้องสร้างสีสันและความประหลาดใจให้ทุกคนได้อย่างแน่นอน สิบ Digital is the brand experience ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บริษัทต่างๆ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินธุรกิจในรูปแบบ New Normal หลังจากการลดงบประมาณโฆษณาอย่างกว้างขวางเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ และคาดว่าจะฟื้นตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีการคาดการณ์ว่าค่าใช้จ่ายโฆษณาจะฟื้นตัวขึ้น ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแบรนด์ต่างๆ จะยังคงย้ายการใช้จ่ายด้านการโฆษณาและการตลาดของตนจากสื่อดั้งเดิมไปสู่โลกดิจิทัล ซึ่งคาดว่าจะคิดเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเม็ดเงินโฆษณาในปี สองพันยี่สิบ ในปี สองพ พันยี่สิบเอ็ด ให้ความสนใจช่องทางโซเชียล เช่น YouTube Facebook Twitter และ Instagram ปรับตัวเพื่อเพิ่มคุณสมบัติมากขึ้น เมื่อแข่งขันกับแพลตฟอร์มใหม่ๆ เช่น TikTok เมื่อแอปโซเชียลมีจำนวนมาก แบรนด์ต่างๆ จึงต้องระมัดระวังในเรื่องชื่อเสียงของแบรนด์ และพยายามสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้บริโภคผ่านช่องทางโซเชียลมากขึ้นทั้งหมดเป็น สิบ เทรนด์การตลาดแฟรนไชส์ที่มาแรงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้วงกว้าง รวมถึงนำเสนอสินค้าและบริการได้ตรงกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้บริโภคอย่างชัดเจน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ